สวัสดีค่ะ หนึ่งนภักทองพัฒน์นะคะ เป็นเลขาธิการของสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพค่ะ ขณะนี้ทางสมาคมเปิดรับนักศึกษามาอบรมหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะคะ เรียน ยี่สิบห้า วันค่ะ หลังจากเรียนจบมีใบประกาศนียบัตรมอบให้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ คุณนำใบประกาศนียบัตรไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยได้ทุกจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตาม สามารถไปเปิดร้านอยู่ในจังหวัดที่คุณอยู่ได้เลยนะคะ คิดชื่อร้านไปค่ะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ที่ไม่ซ้ำกับร้านอื่นๆนะคะ และคนที่อยากจะนำใบประกาศไปสมัครงานก็ได้ค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศได้ทั้งหมดเลย เพราะว่า ใบประกาศนี้ออกโดยสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพ ผ่านการรับรองหลักสูตรแล้วจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ คุณนำไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยได้ทุกจังหวัดแน่นอน นอกจากคุณจะได้ความรู้ฟรีนะคะ เราสอนการอบรมครั้งนี้เรารับจำนวนจำกัด ยี่สิบ คนเท่านั้นนะคะ เรามีการ เลี้ยงข้าวกลางวันด้วยนะคะ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า วันนะคะ เรียนอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ อยู่สุภาพงษ์หนึ่ง แยกเจ็ด ถนนศรีนครินทร์ สี่สิบสอง แขวงหนองบอน เขตประเวศ กรุงเทพมหานครนะคะ อยู่เส้นถนนศรีนครินทร์ ซอย สี่สิบสอง ฝั่งตรงข้ามห้างซีคอนสแควร์นี้เองนะคะ ใครมาไม่ถูกยังไงก็ทักทายผ่านทางไลน์มานะคะ จะได้ลงชื่อ ปักหมุดให้นะคะ ว่าจะได้มาถูกนะคะ คุณอยู่ต่างจังหวัดก็มาเรียนได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ คุณสามารถทำเอาการนวดไทยไปหารายได้เสริมได้ค่ะ เปิดร้านนะคะ ช่วง ว่างเว้นจากการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะคะ พ่อค้าแม่ค้าคนค้าขายอยู่กับบ้านนะคะ เปิดร้านเสริมสวย เปิดร้าน ต่างๆนานานี้ก็เอาเรื่องนวดเข้าไปเสริมได้นะคะ ยินดีให้ทุกคนนะคะ นำความรู้นะคะ เป็นการนวดแบบราชสำนัก ใช้มือนวดอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเท้าเหยียบค่ะ สอนโดยอาจารย์บรรพตชยล่านะคะ มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับคุณ นะคะ ทุกอาการเลยนะคะ สอนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ รับรองว่าใครนวดไม่เป็น ไม่รู้เรื่องนวดเลยนะคะ คุณนำไปเปิดร้านไปทำงาน หารายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างแน่นอนเลยค่ะนะคะ เพราะวิทยากรครูผู้สอนของเรานะคะ เขาผ่าน การเป็นครูจากทั้งของรัฐและเอกชนนะคะ ผลงานมีมากมายเลยนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ไม่พลาดโอกาสนี้นะคะ ได้ แชร์คลิปนะคะ วิดีโอไปให้ทุกคนนะคะ ได้รับรู้ข้อมูลนี้ด้วยนะคะ เขาจะได้มาลงทะเบียนเรียนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ มาใช้บริการนวดไทยส่งเสริมสุขภาพได้ เราเปิดให้บริการเหมือนกันนะคะ แต่ต้องนัดเวลาหมอกันก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ หมอก็มีงานหลายอย่าง เพราะไม่สามารถประจำอยู่ที่ร้านได้คนป่วยต้องนัดหมอกันก่อนนะคะ ว่าจะมาวันไหนด้วยอาการอะไรนะคะ ขออนุญาตซักประวัติถามอาการกันด้วยนะคะ เพราะว่าแพทย์แผนไทยนะคะ ต้องซักประวัติถามอาการว่าคุณมีโรคประจำตัวหรือไม่ และมาด้วยอาการอะไรเป็นมานานมากน้อยแค่ไหน ของเรานะคะ นอกจากจะมีนวดไทยแล้วยังมียาน้ำสมุนไพรด้วย มีทั้งยาน้ำยาเม็ดค่ะ ใครต้องการปรับธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ คือธาตุทั้งสี่ ก็ ใช้สมุนไพรช่วยปรับธาตุนะคะ ให้หายเจ็บหายป่วยหายจากโรคประจำตัวนะคะ ก็สามารถใช้สมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่มีสารหนูสารตะกั่วสารสเตียรอยด์และถูกต้องตามกฎหมาย เพราะมีเลขทะเบียนนะคะ มีเลขทะเบียนขึ้นทะเบียนยาเรียบร้อยแล้วนะคะ มั่นใจได้ค่ะ แนะนำโดยแพทย์แผนไทยที่จบเวชเภสัช และนวดมาโดยตรงนะคะ คุณมั่นใจได้ว่า ทุกปัญหาสุขภาพของคุณนะคะ ให้แพทย์แผนไทยเป็นผู้ดูแลแล้วคุณจะมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงอย่างแน่นอนนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ต้องการจะเรียนก็มาเรียน ใครต้องการจะใช้บริการนวดก็มานวดนะคะ ที่นี่มีงานให้ทำด้วยนะคะ เราเปิดรับสมัครหมอนวดไทยร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ ถ้าคุณไม่มีร้านที่ไปทำนะคะ หรือไม่รู้จะไปสมัครงานที่ไหนก็มาทำงานอยู่กับเรา ห้าสิบห้าสิบ นะคะ เราให้หมอ ห้าสิบ นะคะ ให้ครูผู้สอน ห้าสิบ นะคะ มาแบ่งรายได้ค่าใช้จ่ายกัน เพราะครูสอนให้ฟรีนะคะ คน คนที่ ไม่มีเงินเรียน ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ มา ประกอบอาชีพแพทย์แผนไทยประเภทนวดไทย นะคะ เป็นอาชีพที่ช่วยเหลือสุขภาพของผู้อื่น เป็นอาชีพที่ได้บุญนะคะ ได้ทำงานช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ให้เขาได้แข็งแรงขึ้นนะคะ ให้เขาหายเจ็บหายป่วยบรรเทาจากอาการปวดเมื่อยปวดเส้นปวดเอ็นของเขานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วติดต่อมานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย